สวัสดีครับผม วันนี้กลับมาพบกับเราช่องบนโต๊ะ The Channel เหมือนเดิมครับผม ทีมครับผม
เก็ตครับ
วันนี้เราก็กลับมาแล้วหลังจากหายไปนานเพราะขี้เกียจเหมือนเดิม
ใช่
ซึ่งกลับมาครั้งนี้ก็เหมือนเดิม เมื่อกลับมาครั้งนี้เราต้องมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราจะมาเปิดกันเหมือนเดิมครับผม ตามชื่อคลิปที่เขียนไว้ Unbox Cookie Run ครับผม อ่ะต่อหน่อย
มาของมา
ขอมา ไอ้คนส่งของไปทำงาน <laughs> โอเคเหมือนเดิมครับผม Cookie Run ชุด สาม บ้านเรา ชุด Operation Timeguard ครับผม บ้านเราก็คือชุดที่ สาม ถ้าเทียบของเกาหลีหรือต่างประเทศก็คือชุดที่ห้ากับหกรวมกันครับผม นี่คือหนึ่ง carton เหมือนเดิม เรามาเปิดกันดีกว่า
มา
คัตเตอร์อยู่ไหน โอเค มา
จัดการ
เร่งรีบไม่มีอะไรครับผม คนรีบก็อยากเปิดของเหมือนกัน เอ่อ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะไปแบบรวดเร็วนะครับ
จะไปรู้แล้วครับผมจะมีการพูดคุยกันบ้างโอเคชุดนี้ก็คือการเอาชุดห้าชุดหกตามที่เรียนแจ้งตอนแรกไว้มาผสมกัน ชุดห้าของ Cookie Run การ์ดเด่นก็จะเป็นเหล่ามังกรห้าสี อ่า ส่วนชุดหกจะเป็นชุด Time Keeper ก็จะมี Time Keeper ทั้งหมดสี่ตัวสี่สี ไม่มีสีฟ้าครับผม
โอเคครับ เปิดมาสิ่งแรกก่อนเลยครับ เจอโปสเตอร์นะครับ
ก็เหมือนเดิมครับผมโปสเตอร์ของศูนย์สามครับผม แล้วก็งั้นกันดูหน่อย มา นี่ โปสเตอร์ศูนย์สามครับผม โอเค
รู้สึกมันลำเอียงนะถ้ามันมีแต่สีเหลืองวะ
นั่นสิ โอเค
เอาละ
เอาเก็บไป
ไปกันต่อเลยดีกว่า
มาเลยครับผม ดูกล่องทั้งหมด สิบห้า กล่องต่อหนึ่ง carton พร้อมมีสติกเกอร์การันตีครับผม
โอเคครับ
เรามาดูหน่อยว่านี่ สติกเกอร์การันตี promo พิเศษอ่าในชุดนี้ เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับผมก็เหมือนเดิม แถมรอบนี้ seal เป็น Cookie Run ด้วย อ่ะออกกันดีกว่าครับผมมา นี่ครับ สิบห้ากล่องเราแกะกันมาเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มกันดีกว่าไม่เก็ต
เอาเลยครับไป
ไปช่วงแกะกล่องแรกเลยครับผม ไป โอเคครับผมกล่องไม่เพี้ยนนะ โอเคโอเค เรามาเริ่มก่อนกล่องแรกครับผมของบล็อกของตั้นนี้ อ่า Operation Timeguard นะครับผม อย่าลืมครับทุกกล่องจะมีโค้ด หกพัน คริสตัลเหมือนเดิม ด้านข้างก็เป็นโอเคครับผมเป็นมังกร สามตัว มังกรสีเหลืองมังกรสีเขียวมังกรสีฟ้าครับผม ก็จะมีโอเคมังกรแดงกับมังกรม่วงด้วย และข้างหลังก็จะเหมือนเดิม บอก rate การ์ดว่าชุดนี้มีการ์ดทั้งหมด สองร้อยสิบแปด แบบ จะมี ห้าสิบหก แบบที่เป็น การ์ด art พิเศษครับผม นี่ ร้อยสาม common หกสิบ uncom ยี่สิบ rare ยี่สิบ super rare แล้วก็ สิบห้า ultra rare และดูจากการคาดการณ์ที่ผมไปฟังเข้ามาแล้ว เหมือน rate จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมซะด้วย เอามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม เตนตะเดนเตนเตนตะแดนเตนเตนเตนตะแดนเตน ตะแดน โอเคเราไปดูกล่องแรกกันดีกว่าครับผม โอเคหนึ่งบล็อกมี สามสิบซอง ถ้าจำไม่ผิดนะครับผมเหมือนเดิม แล้วก็นี่ครับผม สิ่งแรกครับผมโค้ด Cookie Run เก็บไปใช้ครับผม <laughs> ผมเล่นนะครับ แล้วก็มี แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของบล็อกครับผมที่จะมี promo พิเศษประจำตั้นประจำบล็อกครับผม ซึ่งรอบนี้จะเป็น promo ลองกอง ลองกอง Dragon Promotion Pack ครับผม ก็จะมีโอกาสเปิดเจอลองกองที่เป็น run number น่าจะมีแค่ห้าสิบใบมั้งนี่ผมไม่ชัวร์นะ ซึ่งเราขอเก็บไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวจะเปิดเลย
ทีหลัง
อืมได้ได้ได้โอเค
ตอนท้าย
นะครับผม อ่ะ ขอเราขออนุญาตใช้พนักงานช่วยเหลือ ตัดให้หน่อย
ชับชับชับ
อ่ะ ตัดให้พี่หน่อย
ครับ
ตัดหน่อยตัดหน่อยอาจจะรบกวนให้ช่วยตัดเล็กน้อย เราจะค่อนข้างเหมือนรีบอะใช่รีบเล่นอะ
เร็วๆเวลามีจำกัด
โอเคครับผม นี่ผม ผมครับ เทรามิสุคุกกี้ครับผม mango trail cheese face mint choco cookie orange cookie แล้วก็สุดท้ายก็เป็น Dragon Orb ครับผมซองแรกครับผมขาวล้วนอ่ะผ่านไปหนึ่งซอง
โอ้ยไม่จบกับข่าวล้วน
โห นะครับผมโอเคไปต่อไป นี่ผมเห็นอะไรบางอย่างแวบๆไม่มีอะไรเลย <laughs> นี่ครับผม นี่ครับ อืม เจอเงียบ เกสเล่นสีอะไรชุดนี้
เอ้าต้องถามเลยเหรอเขียวเหมือนเดิม
เฮ้ย เฮ้ยไม่เปลี่ยนสีเหรอ
มารอไฟ
เฮ้ย สีเขียวชุดนี้รอตัวไหน
มีตัวอะไรบ้างมันไม่ได้อ่าน spoil อะไรเลยสักอย่าง
<laughs> เฮ้ยมันมีคุกกี้ลำไยไงอ่าตัวนี้ครับผมเพิ่มเติมครับผมจากที่เขาประกาศมาเทคผิดนะครับผม ตัวนี้ชื่อต้องเป็นชื่อตัวมันเองนะครับ ก่อนที่แจ้งไว้ก่อนเอ็นเทคผิดนะ แลไปแรกครับผม อืม ไปไปหน่อยโอเค เห็นแล้วแวบ อ๋อมาครับผม เอส อาร์ มาแรกครับผมไดโนเสาร์คุกกี้ครับผมเป็นสีเหลืองที่ตีได้เก่งนะครับผม
โอ้ เก่ง
เนี่ยต่อไปนะครับผม เฮ้ยเทรวมกันเลยนะดิเทรวมกันเลย
เจอเลยเหรอ
เทรวมกันเลย
โอเค
รวมรวมลำดับมาให้นะไม่ไม่ไม่คานะนี่ ครับผมรีบๆครับผมรีบครับผม ไป อ่ะ เราจะไปรวมเลยไหม
อ๋อมันเห็นอย่างนั้นนะโอเค get ละ get ละ
อย่างงี้อย่างงี้ดีกว่า ผมจะรีบๆไปแล้วกันเดี๋ยว โอ้ยกระจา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 ย โอเค
โอ้ยเชี่ยแม่งมีแต่พวกตัดขาดความสัมพันธ์ไม่ได้เลย
เฮ้ย ผมรู้สึกคนเรามาตัดขาดกันไม่ได้หรอกน้อง
สร้างมาตั้งนานจะตัดได้ไงวะ
เอ้ย
เศร้าจัด
เฮ้ยเนี่ยตัดไม่ขาด <laughs> ของจริง จะเงียบๆไปคลิปจะคึมๆหน่อย อ่ะมา ครับผม อืม อ่ะครับผม ยู อาร์ ใบแรกครับผม ลิ้นจี่ดราก้อนคุกกี้ครับผม น่าจะเป็นสายเก็บหลุมนะครับผมไม่จำไม่ผิดไปก่อนเลยครับหนึ่งใบ อ่าครับผม โอ้ อันนี้เป็น เอส อาร์ ครับผม Cherry Cookie ครับผมแบบพิเศษที่มีแค่บล็อกละหนึ่งใบครับผม เป็น เอส อาร์ สีม่วง เป็นสายเลือด เป็นสีม่วงสายเลือดสองอ่าพูดอย่างนี้ครับผม มาครับผม ครับผม ไปเลยครับ อ่า กี่ตัวใหม่ อ่า ฟิปครับผม ไปต่อครับ เป็นถั่วแรกครับผม แฟตโทฟุคุกกี้ อ่า ต่อครับผม อันนี้ stage ของบ้านสีแดงครับผม ไปผมรีบรีบรีบหน่อยรีบหน่อย go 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 คนมันอยากเปิดตั้นโว้ย อันนี้ stage ของคุกกี้สีแดงครับผม อ่าถั่วแระสีม่วงครับผม ต่อครับ ครับผม อ่าครับผม อันนี้คือ ระดับ เอส อาร์ สีแดงครับผม Stack Noodle Cookie น่าจะเป็นบะหมี่เส้นเล็ก <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะ อ่าโอเค
ตาช
ครับผม อ่ะ ต่อมาครับ ขอการ์ดต่อไปครับผม โอเค เราให้ทีมงานแกะให้แล้ว เราจะเร่งไปเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป โอ้ย ขอครึ่งนึงแล้วกันนะนะ เดี๋ยว
อาจจะ
ตัดพอดีกันไป <laughs> ครับผมฟึบไปเลยครับผม
อืม
อ่าครับผมโยเกิร์ตครีมคุกกี้ครับผมเป็น เอส อาร์ สีม่วงที่ได้ข่าวว่าเป็นตัวจำเป็นของสีม่วงในอนาคตซะด้วยนั้น น่าจะดีที่ออก น่าจะเป็นของจำเป็น
ที่เราติ่งกันนิ่งกันนิ่ง
ติงกันนี่ <laughs> แล้วเหรอ
อืม
ครับ stage ของมังกรสีเหลืองครับผม ครับผม หัวแรกต่อไป หัวแรกไปที่ห้า นี่ของยิ้มนะครับอ๋อเดี๋ยวเกมจะช้าเกินไปไม่ดีครับผม ฟึบ อืม อ่า stage ของ Timekeeper สีม่วงครับผม ตอนที่ถ่ายคลิปนี้อยู่ก็จะเป็นหลังจากงานแข่ง เอส หนึ่ง Final League นะครับผมไอ้ เอส หนึ่ง League S อะไรนะ Final S เอส วัน Season เอ้ยอะไร ขอโทษขอโทษครับผม เอส วัน League Season Seasonal ครับผม ก็คือจบของซีซั่นแรกแล้ว ก็ทางตัวผมแล้วก็ตากล้องก็ได้ไปถ่ายด้วยเหมือนกัน ก็ได้ไปแข่งเหมือนกัน ผลเป็นไงครับ แตก <laughs> ตากล้องติด top สิบหกนะครับผม ขอไม่รายงานตัวตรงนี้ แต่เหมือนจะมีเหตุจำเป็นไม่สามารถไปแข่งได้ เหตุใหญ่ซะด้วย
เป็นไงถามว่าพี่น่ะหลอกไหม
ครับผม
น้ำตาที่ไหล
อ่าครับผม เอส อาร์ สีฟ้าครับผม แต่กล้องก็อยากเล่นนะครับผม
Marble Bread Cookie
อ่า ครับผม หลังจากนั้นแข่งแล้วก็ banlist ใหม่ก็ออกกันนะครับผมทำให้สีเหลืองกับสีฟ้าที่เป็น meta ตอนนี้ก็ตกไปนะครับผม ชุดนี้ก็เลยเป็นเมการการเป็นการเปลี่ยน meta ชุดใหญ่ของ Cookie Run ครับรอบนี้เลย ผมอ่าสีอะไรครับผม ครับผมปุ๊บอ่าหัวแรกใบหนึ่ง ปุ๊บ ปุ๊บ ไปต่อไปต่อ ข้างๆผมมันอยากแกะบล็อกต่อไปแล้วครับผมมันจะเรียบร้อยแล้วครับผม
เซียนเซียนเซียน
ไป ครับผมเล่นครับผมเล่น speed สุดๆครับผม หัวแรกไว้ครับผม ปิดท้ายด้วย ยู อาร์ สีเขียวครับผม Time Keeper Cookie สีเขียวครับผม อ่าแต่กล้องมันอยากได้เกณอยากได้ดิเอ้ยเกณอยากได้ดิ
อะไรได้วะไม่ทำติ๊กเลย
โอเคเดี๋ยวขอสรุปยอดเล็กน้อย ข้างล่างมันแกะร้อยครับผม
เอาความรวดเร็วเลย
ก็ตามเดิมครับผม อ่าใช้คำว่าตามเดิมไม่ได้ใช้คำว่าอันนี้ครับสอง ยู อาร์ เอ้ย อ๋อนี่ ยู อาร์ ยู อาร์ ยู อาร์ อ่าครับผม สอง ยู อาร์ สี่ เอส อาร์ แล้วก็กี่ใบเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปด อาร์ อ่าแล้วก็หนึ่ง เอส อาร์ ครับผมก็ rate ถ้าเทียบกับชุดศูนย์หนึ่ง ก็คือจะเท่ากันแต่เทียบศูนย์สามที่แล้วชุดศูนย์สามจะมีจำนวน ยู อาร์ มากกว่ารอบนี้ ยู อาร์ ลดลงใบหนึ่ง ก็อาจจะเป็นผลเพราะว่าชุดศูนย์ห้าศูนย์หกของฝั่งต้นฉบับ ยู อาร์ ก็ลดลงด้วยจากที่มีสีละสองใบเหลือแค่สีละใบจะมีแค่ประมาณสองสีที่มี ยู อาร์ สองใบครับผมซึ่งชุดนี้น่าจะเป็นสีอะไรผมจำไม่ได้แต่มีสองสีแล้วกัน <laughs> โอเค แค่นี้นี่คือบล็อกแรกเดี๋ยวเราไปเลยกันต่อในจนครบสิบห้า สิบห้ากล่องเลยดีกว่าครับผม เอออย่าเพิ่งเกือบลืมเรายังมีสิ่งนี้อยู่
เฮ้ย แต่ว่าเราเราจะไม่เก็บไว้เปิดทีเดียวหมดเลยเหรอ
ไม่ดีเราเปิดดีกว่าเราดูก่อนเราเปิดดีกว่า
โอเค
อ่ะไหนหน่อย <laughs> ไอ้หลักการการดิ
อู้ number ห้าสิบเอ็ด
เฮ้ย มีด้วยเหรอ เฮ้ย
เออโอเค
เปิดเปิดมาก็ไม่ใช่ละแล้วก็ม่วงละ อ่านี่คือ Muscle Cookie โอเคครับผมก็เป็นข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมหลังจากชุดนี้ promo ก็จะเป็น promo ก็คือเอาใบเดิมในกล่องมาเปลี่ยน skin ชุดใหม่ ถ้าอย่างใบเนี้ยมันน่าจะมีต้นฉบับอยู่ที่ บี เอส ศูนย์ห้าศูนย์แปดเก้าครับผมก็จะกลายเป็นตัวคุกกี้นักกล้ามที่ใส่ skin ใหม่ อ่านี่ก็ค่อยว่ากันอ่ะไปต่อดีกว่าตอนที่พูดเมื่อกี้ไปดีกว่าครับผม ไปเลย เอาละครับผม แล้วก็กลับมาแล้วนะครับ ใช้คำว่าที่เพิ่งเปิดไปเมื่อกี้นี้หนึ่ง carton ของตัวผมเอง ก็ให้พนักงานทีมงานช่วยเปิดและนี่คือ ตรงนี้ตรงหน้าเราก็คือ S R U R และ Sec ทั้งหมดในหนึ่งตั้นนี้ ถามว่า rate เป็นยังไงไหนเก็ตลองบรรยายเป็นคำสั้นๆที่น้องรัก <laughs> ก็คือถ้าเทียบกับบล็อกที่แล้วก็คือ ศูนย์สอง ของเราบล็อกนี้เขาลด ยู อาร์ ลงนะครับผมจาก สาม ใบเหลือแค่ สอง ใบต่อ หนึ่ง กล่อง เอส อาร์ ลดปะจำได้ไหม รอบนี้สี่รอบหน้ารอบที่แล้วก็สี่เหมือนกัน น่าจะเท่ากันอยู่แต่แค่ ยู อาร์ หาย R พิเศษ Sec หนึ่งบล็อกเอ้ยหนึ่งใบต่อหนึ่งบล็อกเหมือนเดิม rate หนึ่ง carton จะมี Sec เอส ยู อาร์ สามใบ อ่ะนี่สามใบ แล้วก็มี เอส เอส อาร์ ห้าใบต่อหนึ่งตั้นที่เหลืออีกสอง สี่ หก สอง สี่ หก อีกเจ็ดใบเป็น Sec หัว rare นี่ก็คือ rate ประมาณนี้ตอนหนึ่ง carton ใครที่จะเปิดตั้นก็แชร์กันก็เปิดกันดีครับผมตั้งใจอาจจะต้องหาเพิ่มนะครับผมมันไม่ครบนะครับ
ตั้งใจนิดนึงนะคะ ปรับ rate ใหม่มาอย่างน้อยก็ยังไม่มีใบไหนที่ไม่ออก
แต่ก็ต้องบอกไว้ว่าอ่าแต่ก็ต้องทิ้งท้ายให้หน่อยว่าอันนี้คือชุดรวม ห้าหก สุดท้ายแล้วชุดต่อไป
ใช่
ศูนย์เจ็ด จะมีแค่ ศูนย์เจ็ด ไม่มีการรวม ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด แล้ว จากข่าวลือนะ จากข่าวที่เขาแจ้งไว้ถ้าไม่เป็นตามนี้ โอเคครับผม ฝากอะไรดีไหมสำหรับท่านผู้ชม
ซื้อแยกไหมครับ
<laughs> แล้วแต่ความชอบผมไม่บังคับแล้วกันอยากซื้อถูกกดก็ได้กดโค้ดออนไลน์ออนไลน์แล้วแต่คุณร้านที่คุณซื้อตามร้านใกล้บ้านคุณเลยไม่มีปัญหา อยากเล่นสีไหนซื้อเลย หลังจากเราไปกันเลยไหม
มาไปเลยดีกว่า
เราจะไปจัดเล่นจัดเล่นกันต่อใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมอย่าลืมครับผมถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ติดตามแล้วกด subscribe นะครับผม ถ้ามีเวลาว่างก็เจอเมื่อกี้คลิปต่อไปของเรานะครับผม
เมื่อไหร่มีคลิป battle เนี่ย
อยากทำอยู่อะทำปะมันถ่ายปะล่ะ
ถ้าเกิดคลิปนี้ได้
<laughs> โอเคคลิป battle ก็อยากทำอยู่นะ เดี๋ยวรอดู feeling ก่อนละกัน เดี๋ยวถ้ามีอะไรทำให้ โอเค ไปแล้วไหมเกต
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ
ครับ